เปิดตำนาน ความหมาย และอานิสงส์ ของประเพณีทอดกฐิน หลังจากวันออกพรรษาเป็นเวลา1 เดือน คือตั้งแต่วันแรม1ค่ำเดือน 11 จนถึงวันขึ้น15ค่ำเดือน 12 หรือจำง่ายๆ ว่าตั้งแต่วันตักบาตรเทโว จนถึงวันลอยกระทง เป็นช่วงเวลาที่เรียกว่า เทศกาลกฐิน ซึ่งในปีนี้ตรงกับวันที่ 19 ตุลาคม ถึง 16 พฤศจิกายน เมื่อพูดถึงกฐิน คนส่วนใหญ่คงต้องคุ้นเคยกับซองทำบุญที่ได้รับในช่วงนี้ แต่เรื่องราวเกี่ยวกับกฐินว่ามีตำนานความหมายอย่างไร เชื่อว่าคงรู้กันไม่มากนัก ดังนั้น กลุ่มประชาสัมพันธ์ สำนักงานคณะกรรมการวัฒนธรรมแห่งชาติ กระทรวงวัฒนธรรม จึงขอนำเสนอให้ได้ทราบดังต่อไปนี้ ตำนานความเป็นมา มีตำนานเล่าว่าในครั้งพุทธกาล ครั้งหนึ่งภิกษุชาวเมืองปาถาประมาณ 30 รูป ถือธุดงควัตรอย่างยิ่งยวด มีความประสงค์จะเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า ซึ่งขณะนั้นประทับอยู่ที่กรุงสาวัตถี จึงพากันเดินทางไป พอไปถึงเมืองสาเกต ก็เป็นวันเข้าพรรษาพอดี จึงจำพรรษาอยู่ที่นั่นตามพระวินัย ครั้นออกพรรษาภาวนาแล้ว ก็รีบเดินทางไปเฝ้า ระหว่างทางฝนตก หนทางเป็นโคลนตม ต้องบุกลุยไปจนถึงกรุงสาวัตถี ได้รับความยากลำบากมาก ครั้นได้เฝ้า พระพุทธองค์ได้ทรงมีปฏิสันถานเรื่องการจำพรรษาและการเดินทาง ภิกษุเหล่านั้น ก็ได้ทูลถึงความตั้งใจที่มาเฝ้า และความยากลำบากในการเดินทางให้ทรงทราบ พระพุทธเจ้าจึงทรงมีพระพุทธานุญาต ให้พระภิกษุจำพรรษาครบถ้วนแล้ว การกฐินได้ และจะได้รับอานิสงส์จากวินัยบางข้อ การกฐินเป็นพิธีฝ่ายภิกษุที่ได้รับมอบผ้ากฐิน แล้วนำผ้าที่ได้ไปตัดเย็บย้อม ทำเป็นจีวรผืนใดผืนหนึ่ง ความหมาย คำว่ากฐินมีความหมายเกี่ยวเนื่องกันถึง4ประการ คือ 1. เป็นชื่อของกรอบไม้ อันเป็นแม่แบบสำหรับทำจีวรที่เรียกว่าสดึง เนื่องจากสมัยพุทธกาลทำจีวรให้มีลักษณะตามกำหนดกระทำได้ยาก จึงต้องทำกรอบไม้สำเร็จรูปเอาไว้ เป็นอุปกรณ์ในการทำผ้านุ่ง ผ้าห่ม ผ้าห่มช้อนที่เรียกรวมว่าจีวร ผืนใดผืนหนึ่งก็ได้ ผ้านุ่งพระเรียกสบง ผ้าห่มเรียกจีวร ผ้าห่มซ้อนเรียกสังฆาติ โดยพระสงฆ์ จะช่วยกันทำโดยอาศัยแม่แบบนี้ เมื่อทำเสร็จและพ้นกำหนดการแล้ว ก็จะรื้อไม้แม่แบบเก็บไว้ใช้ในปีต่อๆไป การรื้อแม่แบบเพื่อเก็บไว้ใช้ในโอกาสหน้าเรียกว่าดอก หรือกฐินดอก ดอกกฐินก็เรียก 2. เป็นชื่อของผ้าที่ถวายแก่พระสงฆ์ เพื่อทำจีวรตามแบบกรอบไม้นั้น และต้องถวายตามกำหนด1 เดือนดังกล่าว ซึ่งผ้านี้จะเป็นผ้าใหม่ ผ้าเก่าฟอกสะอาดหรือผ้าบางสกุล ผ้าที่เขาทิ้งแล้ว นี่ก็ใช้ได้ ผู้ถวายจะเป็นคฤหัสถ์หรือพระภิกษุสามเณรก็ได้ ถวายแก่พระสงฆ์แล้วเป็นอันใช้ได้ 3. เป็นชื่อของบุญกิริยา คือการทำบุญถวายผ้ากฐินเพื่อให้สงฆ์ทำเป็นจีวร ซึ่งต้องเป็นพระสงฆ์ผู้จำพรรษาอยู่ในวัด วัดใดวัดหนึ่งก็ได้ จำนวน3 เดือน ทางนี้เพื่อสงเคราะห์ผู้ประพฤติชอบให้ผ้านุ่งผ้าใหม่ผลัดเปลี่ยนหรือชำรุด การทำบุญถวายผ้ากฐินหรือที่เรียกกันว่า ทอดกฐิน ก็คือการทอดหรือวางผ้าลงไปแล้วกล่าวคำในท่ามกลางสงฆ์ และต้องทำในเวลาที่กำหนด1 เดือนที่ว่า ถ้าทำก่อนหรือหลังไม่ถือว่าเป็นกฐิน 4. เป็นชื่อของสังฆกรรม คือกิจกรรมของสงฆ์ ที่จะต้องมีการสวดประกาศขอรับความเห็นชอบในที่ประชุม ในการมอบผ้ากฐินให้แก่พระภิกษุรูปใดรูปหนึ่ง ประเภทของกฐิน จะแยกเป็น2ประเภทใหญ่ๆ คือ 1. กฐินหลวง 2. กฐินราช สำหรับกฐินหลวงนะครับมีประวัติว่า พระพุทธศาสนาได้แพร่หลายมาประดิษฐานในประเทศไทย และประชาชนชาวไทยได้นับถือศาสนาพุทธเป็นศาสนาประจำชาติ การทอดกฐินก็ได้กลายเป็นประเพณีของบ้านเมืองมาโดยลำดับ และพระเจ้าแผ่นดินผู้ปกครองบ้านเมือง ก็ได้ทรงรับเรื่องกฐินเป็นพระราชพิธีอย่างหนึ่ง การที่พระเจ้าแผ่นดินทรงบำเพ็ญพระราชกุศล เกี่ยวกับกฐินเป็นราชพิธีดังกล่าว เป็นเหตุให้เรียกกันว่ากฐินหลวง ดังนั้นวัดใดก็ตามไม่ว่าวัดหลวงหรือวัดราช ที่พระเจ้าแผ่นดินเสด็จไปราชดำเนิน ไปทรงถวายผ้ากฐินแล้ว ก็จะเรียกว่ากฐินหลวงทั้งสิ้น แต่สมัยต่อมากฐินหลวงได้มีการเปลี่ยนแปลงไปตามสภาวะของบ้านเมือง เช่นประชาชนมีศรัทธาเจริญรอยตามพระราชศรัทธาของพระเจ้าแผ่นดิน และได้รับพระกรุณาให้ถวายผ้ากฐินตามควรแก่ฐานะ กฐินหลวงปัจจุบันจึงได้แบ่งออกเป็นประเภทต่างๆดังนี้ 1.1 กฐินที่กำหนดเป็นพระราชพิธี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะเสด็จพระราชดำเนินไปถวายผ้ากฐินด้วยพระองค์เอง หรือทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ให้พระบรมวงศานุวงศ์หรือองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปถวายเป็นประจำณวัดสำคัญสำคัญ ปัจจุบันมี16วัด เช่นวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม วัดพระมหาธาตุ วัดสุทัศน์ และวัดบวรเป็นต้น 1.2 กฐินต้น หมายถึงกฐินที่พระเจ้าแผ่นดินเสด็จพระราชดำเนินไปถวายผ้ากฐินณวัดที่ไม่ใช่วัดหลวง และไม่ได้เสด็จไปอย่างเป็นทางการ หรืออย่างเป็นพระราชพิธี แต่เป็นการบำเพ็ญพระราชกุศลส่วนพระองค์ 1.3 กฐินพระราชทาน เป็นกฐินที่พระเจ้าแผ่นดิน พระราชทานผ้าของหลวง แก่ผู้ที่กราบบังคมทูลขอพระราชทานไปถวายยังวัดหลวงที่นอกเหนือไปจากวัดสำคัญ 16 วัด ที่กำหนดเอาไว้ เหตุที่มีพระกฐินราชทาน ก็เพราะปัจจุบันวัดหลวงมีจำนวนมาก จึงได้เปิดโอกาสให้กระทรวงต่างๆ หรือกรมต่างๆ ตลอดจนคณะบุคคลต่างๆ ที่สมควรขอพระราชทานผ้ากฐินไปถวายได้ ซึ่งกฐินดังกล่าวส่วนใหญ่ก็คือกฐินที่หน่วยงานราชการนำไปถวายนั่นเอง ทางนี้ผู้ที่จะรับพระราชทานผ้ากฐินไปถวายณวัดหลวงใด ต้องติดต่อไปยังกรรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรม ตามระเบียบเพื่อเป็นการจองไว้ก่อนด้วย และ 2. กฐินราษฎร์หมายถึงกฐินที่ราษฎรหรือประชาชนผู้มีศรัทธานำผ้ากฐินของตัวเองไปตามวัดต่างๆ ยกเว้นวัดหลวง 16 วัดที่ได้กล่าวไว้แล้ว ซึ่งจะมีชื่อเรียกต่างๆ ตามลักษณะของการทอด 2.1 กฐินหรือมหากฐิน เป็นกฐินที่ราษฎรนำไปทอดณวัดใดวัดหนึ่ง ที่ตนศรัทธาเป็นการเฉพาะ ผ้าที่เป็นองค์กฐินจะเป็นผ้าผืนเดียวหรือหลายผืนก็ได้ จะเย็บหรือไม่เย็บก็ได้ แต่ปัจจุบันส่วนใหญ่จะเป็นผ้าสำเร็จรูปแล้ว และนิยมถวายของอื่นๆที่เรียกว่าบริวารกฐินไปพร้อมกับองค์กฐินด้วย เช่นเครื่องอุปโภคบริโภคของพระภิกษุ อย่างหมอน โอ่งน้ำ เตา ไม้กวาด จอบ เสียม อาหาร ยาต่างๆ เป็นต้น 2.2 จุลกฐิน เป็นกฐินที่ต้องทำด้วยความรีบเร่ง เดิมเรียกแบบไทยๆว่ากฐินแล่น เจ้าภาพที่จะทอดกฐินเช่นนี้ ต้องมีพวกและมีกำลังมาก พอต้องเริ่มตั้งแต่ปั่นฝ้ายเป็นด้าย ทอด้ายให้เป็นผ้า ตัดผ้าและเย็บเป็นจีวรย้อมสี และต้องทอดภายในวันนั้น และพระสงฆ์ก็ต้องกรานและอนุโมทนาในวันนั้นๆด้วย เรียกว่าเป็นกฐินที่ต้องทำทุกอย่างให้เสร็จภายในวันเดียว 2.3 กฐินสามัคคี เป็นกฐินที่มีเจ้าภาพหลายคนร่วมกัน ไม่จำเป็นว่าใครบริจาคมากน้อย แต่มักตั้งเป็นคณะทำขึ้นมาดำเนินการ และมีหนังสือบอกบุญไปยังผู้อื่น เมื่อได้ปัจจัยมาเท่าไหร่ ก็จัดผ้าอันเป็นองค์กฐิน รวมทั้งบริวารไปทอดณวัดใดวัดหนึ่งที่จองไว้ ซึ่งกฐินชนิดนี้เป็นที่นิยมอย่างแพร่หลายในปัจจุบัน เพราะนอกจากทำเป็นบุญกฐินแล้ว ยังนำปัจจัยที่ไปช่วยเหลือวัดบำรุงวัด เช่น ก่อสร้างศาสนสถาน บูรณปฏิสังขรณ์โบสถ์ เจดีย์ เป็นต้น 2.4 กฐินตกค้าง หรือกฐินโจร กล่าวคือในท้องถิ่นที่มีวัดมากๆ อาจจะมีวัดตกค้างไม่มีใครไปทอด จึงมีผู้ศรัทธาเสาะหาวัดอย่างนี้และนำกฐินไปทอด ซึ่งมักจะเป็นวันใกล้สิ้นเทศกาลกฐิน หรือวันสุดท้าย จึงเรียกว่ากฐินตกค้าง หรืออาจจะเรียกว่ากฐินโจร เพราะกิริยาอาการที่ไปทอดกฐินอย่างไม่รู้เนื้อรู้ตัว จู่ๆก็ไปทอด ไม่บอกกล่าวล่วงหน้า ให้วัดรู้เพื่อเตรียมตัว คล้ายกับโจรบุก ซึ่งกฐินแบบนี้ต่างกับกฐินอื่นๆ คือไม่มีการจองล่วงหน้า และจะทอดเฉพาะวัดที่ยังไม่มีใครทอด จะทอดหลายวัดก็ได้ และสามารถจะเอาของไทยธรรมที่เหลือจากวัดที่ไม่ได้ทอด กรณีไปหลายวัด ไปจัดเป็นผ้าป่า เรียกว่าเป็นผ้าป่าแถมกฐินก็ได้ อานิสงส์หรือผลดีของการทอดกฐิน การทอดกฐินถือเป็นการทำบุญพิเศษที่ทำได้เพียงปีละครั้ง และต้องอยู่ภายในกำหนดเวลา1 เดือนตามพุทธบัญญัติ ดังนั้นอานิสงส์หรือผลดีจึงมีหลายประการ กล่าวคือได้สงเคราะห์พระสงฆ์ผู้จำพรรษาให้ได้ผ้านุ่งห่มใหม่ ได้ชื่อว่าทำนุบำรุงพุทธศาสนา สร้างกุศลจิตแก่ผู้ที่ทำบุญ เพราะทำด้วยความเลื่อมใสศรัทธา อีกทั้งการทอดกฐินยังก่อให้เกิดความสามัคคี เป็นการร่วมมือกันทำคุณงามความดี และหากการถวายกฐินนั้นมีส่วนในการบูรณะปฏิสังขรณ์วัดวาอาราม ก็จะได้มีชื่อว่า มีส่วนได้รักษาศาสนสถานและศาสนวัตถุให้ยั่งยืนต่อไป ข้อเสนอแนะ ความมุ่งหมายของการทอดกฐินเดิม คือเป็นการบำเพ็ญกุศลด้วยการถวายผ้ากฐินแก่พระภิกษุที่จำพรรษาครบ3 เดือน ตามพุทธานุญาต แต่ปัจจุบันประเพณีกฐินได้มีการเบี่ยงเบนไปจากวัตถุประสงค์เดิม และก่อให้เกิดความลำบากใจแก่ผู้ทำบุญเป็นอย่างมาก เพราะกลายเป็นการเน้นการสร้างศาสนวัตถุ จนทำให้หลายคนถูกเรี่ยไร หลายวัด หลายซอง ทั้งเต็มใจและไม่เต็มใจ เกิดความเอื่อมระอา เป็นบุญที่คนเบื่อหน้าหนี ทั้งที่กฐินเป็นการสร้างบุญกุศลที่ดี และมีกำหนดเวลาที่แน่นอน ดังนั้น วัดและพุทธศาสนิกชนที่จะทำบุญกฐิน จึงควรเน้นไปยังความหมายเดิม แต่น่าจะปรับเปลี่ยนแนวคิดบางเรื่อง ให้เข้ากับสถานการณ์ในปัจจุบัน อย่างการบริจาคปัจจัย หากจะมีก็ควรเพื่อการปฏิสังขรณ์ศาสนสถานที่ชำรุดทรุดโทรม หรือจะสร้างใหม่ให้พอเหมาะพอสมควร ไม่มุ่งความใหญ่โตหรูหรา ขณะเดียวกัน อาจจะนำปัจจัยที่ได้นำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ในด้านอื่นๆต่อสังคมและชุมชน เช่น ตั้งเป็นกองทุนเพื่อการศึกษาพระ หรือเณร หรือเด็กวัดที่ขาดแคลน เป็นต้น ข้อสำคัญนะครับ ควรตัดค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยและไม่จำเป็นออกไป ส่วนการฉลองหรือสมโภชองค์กฐิน ไม่ควรมุ่งความสนุกสนาน เพราะไม่ใช่วัตถุประสงค์ของการจัดกฐิน และที่ควรทำอย่างยิ่ง คือการงดเลี้ยงสุราเมลัย และเล่นอบายมุขอื่นๆ ระหว่างการเดินทาง หรือในระหว่างที่มีงาน หากปฏิบัติได้ดังกล่าว เชื่อว่าการทำบุญทอดกฐิน คงจะมีส่วนช่วยเสริมความงดงามทั้งศาสนสถาน และความเจริญงอกงามแห่งจิตใจของพุทธศาสนิกชน สมกับเป็นการทำบุญปีละครั้งที่มีคุณค่า มีความหมายในด้านพุทธศาสนาของเรา